สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ในภาครัฐกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่แผนสวยๆ บนกระดาษนะคะ เราจะมาดูแนวทางที่อิงเกณฑ์ PMQA หรือ Public Sector Management Quality Award ว่ามันจะช่วยให้หน่วยงานต่างๆ เนี่ยปรับตัวแล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริงยังไงในโลกที่แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้คะ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญเลยคือการสร้างแผนที่มันมีชีวิตนะครับ คือมันต้องตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงรอบตัวได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสังคม หรือว่าความคาดหวังของผู้คน เพื่อให้องค์กรแล้วก็ประเทศโดยรวมเนี่ยสามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องอาศัยข้อมูลที่แม่นยำการมองความเสี่ยงอย่างรอบด้าน แล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนนำไปปฏิบัติได้จริงด้วยครับ
ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะคะ การจะทำให้แผนที่อาจจะดูเหมือนเป็นโครงสร้างแข็งๆ เนี่ย กลายเป็นเครื่องมือที่มันยืดหยุ่น แล้วก็สร้างประโยชน์ได้จริงขึ้นมา มันมีเคล็ดลับหรือว่าขั้นตอนสำคัญอะไรบ้างคะที่ว่าควรรู้เป็นพิเศษ
ครับ จุดเริ่มต้นที่สำคัญมากเลยนะครับ คือการอ่านเกมให้ออกครับ ต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเราอย่างลึกซึ้งเลย ทั้งปัจจัยภายนอกอย่างเศรษฐกิจ สังคมเทคโนโลยีการเมืองที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า PESTEL Analysis นะครับ แล้วก็ปัจจัยภายในองค์กรเองด้วย เช่น จุดแข็ง จุดอ่อน ทรัพยากร ซึ่งก็อาจจะใช้ SWOT Analysis มาช่วยมองภาพได้ครับ
แล้วการวิเคราะห์พวกนี้มันสำคัญยังไงในทางปฏิบัติเหรอคะ มันต่างจากการทำแผนทั่วๆไปตรงไหนเอ่ย
คือสิ่งที่น่าสนใจคือการวิเคราะห์แบบนี้มันไม่ใช่แค่list รายการออกมาเฉยๆนะครับ แต่มันคือการหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ หรือมองหาความเสี่ยงที่เราอาจจะมองข้ามไป อย่างเช่น เทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง AI หรือบล็อกเชนที่กำลังมาแรงมากๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเอกชนแล้วนะครับ ภาครัฐเองจะใช้ประโยชน์ หรือว่าจะรับมือกับผลกระทบจากมันได้ยังไงบ้าง ต้องมองให้ออกถึงศักยภาพแล้วก็ข้อจำกัดของเราเองด้วย ทั้งเรื่องคน เรื่องงบประมาณ เรื่องเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่รู้ว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ แต่ต้องมองให้ทะลุไปถึงว่าเราจะเอามันมาปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่าแก้ปัญหาให้ประชาชนได้จริงยังไง อย่างเรื่อง AI ที่เมื่อกี้พูดถึงอาจจะไม่ได้เน้นแค่ลดงานเอกสาร แต่อาจจะมองไปถึงการใช้ AI มาช่วยจัดสรรทรัพยากรให้เข้าถึงกลุ่มเปราะบางได้ดีขึ้น อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นแหละครับ คือการเชื่อมโยงเทคโนโลยีเข้ากับเป้าหมายองค์กร และก็ประโยชน์สาธารณะ ซึ่งอาจจะต้องใช้เครื่องมืออย่าง Technology Roadmap มาช่วยวางแผนระยะยาวด้วย แล้วก็ต้องคาดการณ์ไปข้างหน้าด้วยครับ หรือที่เรียกว่า scenario planning คือลองวาดภาพอนาคตที่เป็นไปได้หลาย ๆ แบบ เพื่อเตรียมกลยุทธ์รับมือไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
พอเราเข้าใจบริบทต่างๆ แล้วก็คาดการณ์อนาคตแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็คือลงมือสร้างแผนจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องกำหนดทิศทาง ยุทธศาสตร์ และก็กลยุทธ์ให้ชัดเจน ให้มันสอดคล้องกับภารกิจหลักขององค์กร แล้วก็ต้องตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงที่เราวิเคราะห์มาด้วย แต่จุดสำคัญมากๆเลยนะครับ คือแผนนี้ต้องไม่ใช่แค่ผู้บริหารคิดกันเอง แต่ต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมของคนในองค์กรจริง ๆ แล้วก็ต้องรับฟังเสียงของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย เพื่อให้แผนมันใช่จริง ๆ และทุกคนก็พร้อมจะขับเคลื่อนไปด้วยกันครับ
แล้วแผนระดับองค์กรนี่มันต้องเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ระดับประเทศด้วยไหมคะ
จำเป็นมากครับ โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐเนี่ย แผนของเราควรจะต้องช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยรวมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัล การลดความเหลื่อมล้ำ หรือการส่งเสริมพลังงานสะอาด อย่างเช่นนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมในพื้นที่ EEC หรือ Eastern Economic Corridor นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการเชื่อมโยงแผนระดับองค์กรกับเป้าหมายชาติ ที่สุดท้ายก็หวังผลเรื่องการจ้างงาน การลงทุน และก็คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ครับ
พูดถึงการเปลี่ยนแปลงอีกเรื่องที่ดูเหมือนจะหนีไม่พ้นเลยก็คือ การเป็นองค์กรดิจิทัล เรื่องนี้ต้องมีการวางแผนเฉพาะเลยไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องมีแผนที่ชัดเจนเลยว่าจะปรับเปลี่ยนองค์กรไปสู่ดิจิทัลอย่างไง ตั้งแต่เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน การนำคลาวด์หรือ AI มาใช้ ไปจนถึงการพัฒนาระบบข้อมูลอย่าง ERP หรือ Big Data เพื่อให้การทำงานมันคล่องตัวขึ้น ลดต้นทุน และก็บริการประชาชนได้ดีขึ้นด้วย แต่ที่ท้าทายก็คือ มันไม่ใช่แค่ซื้อเทคโนโลยีมาติดตั้งนะครับ แต่ต้องพัฒนาคนให้ใช้เป็น และก็ต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมจะรับการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ อันนี้สำคัญมาก
ฟังดูมีหลายมิติมากๆเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายใหญ่ที่สุดของการวางแผนทั้งหมดนี้คืออะไรคะ
คือประโยชน์สุขของประชาชนครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย แผนงานทุกอย่างไม่ว่าจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ยกระดับการศึกษา ดูแลกลุ่มเปราะบาง หรือสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ย สุดท้ายมันต้องตอบคำถามให้ได้ว่า มันทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นจริงไหม มันสร้างความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำได้หรือเปล่า
การวัดผลตรงนี้คงจะไม่ง่ายเลยนะคะว่าแผนที่ที่เราทำไปเนี่ยมันสร้างประโยชน์สุขได้จริงตามที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า
ใช่ครับ ต้องมองให้ไกลกว่าแค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ ต้องดูผลกระทบทางสังคม สิ่งแวดล้อมแล้วก็ความรู้สึกของผู้คนด้วย และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตลอดกระบวนการทั้งหมดเนี่ยคือการบริหารจัดการความเสี่ยง ต้องมองไปข้างหน้าเสมอว่า มีอะไรที่อาจจะทำให้แผนเราไม่เป็นไปตามเป้าได้บ้าง แล้วก็เตรียมแผนสำรองเอาไว้ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา นี่คือหัวใจของความยืดหยุ่นเลยครับ
สรุปแล้ว การวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ตามแนวทาง PMQA นี่ มันก็คือการสร้างกระบวนการที่ทำให้องค์กรภาครัฐ มองไปข้างหน้าได้อย่างรอบด้าน ใช้ข้อมูลมาขับเคลื่อน ตัดสินใจอย่างมีหลักการ แล้วก็เชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ ๆ และพร้อมปรับตัวอยู่เสมอ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็เข็มทิศให้องค์กรสามารถเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง แม้ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่แน่นอน เพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถส่งมอบประโยชน์สูงสุดกลับคืนสู่ประชาชนได้อย่างแท้จริงครับ
เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าการวางแผนไม่ใช่แค่เรื่องเอกสาร แต่เป็นเครื่องมือสำคัญมากๆในการขับเคลื่อนองค์กรจริง ๆ นะคะ
ครับผม แล้วก็อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าในเมื่อเป้าหมายสูงสุดคือประโยชน์สุขของประชาชน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมากเลย นอกเหนือจากตัวชี้วัดที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ย องค์กรต่างๆ จะมีวิธีสร้างสรรค์อื่นๆ อีกไหมครับ ที่จะใช้วัดหรือประเมินได้ว่ายุทธศาสตร์ที่ทำไปนั้นมันเข้าถึงแล้วก็สร้างความสุขที่แท้จริงให้กับผู้คนในสังคมได้อย่างรอบด้านจริง ๆ